พุทธศาสนิกชนนะคะก็ร่วมกันทำบุญถวายอาหารข้าวหวานแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะพร้อมทั้งฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2565 ค่ะ ไปกันที่หน้าศาลาจตุรมุขศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยชาวฉะเชิงเทรากว่า 2,000 คนนะคะก็ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเพื่อความเป็นสิริมงคลถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยทำสิ่งดีเป็นมงคลให้แก่ชีวิตเพื่อเป็นการต้อนรับสิ่งดีๆในวันขึ้นปีใหม่ค่ะพร้อมทั้งขอบุญบารมีหลวงพ่อพระพุทธโสธรซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมีจิตใจเข้มแข็งพร้อมที่จะพบกับสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นทางด้านการดำเนินชีวิตหน้าที่การงานการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านค่ะด้วยศีลสมาธิสติและปัญญาเพื่อความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในชีวิตค่ะ
เราไปที่จังหวัดชลบุรีกันนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่วัดศรีมหาราชา บรรดาพุทธศาสนิกชนก็เดินทางมาร่วมกันทำบุญ ถวายอาหารข้าวหวานแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ปี 2565 นี้นะคะ โดยช่วงนี้เป็นการทำบุญในวิถีใหม่แบบ New Normal ทางวัดเองก็มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเข้มงวดเลยค่ะเช่นผู้ที่มาทำบุญเนี่ยจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย บริการเจลแอลกอฮอล์ การเว้นระยะห่างเพื่อร่วมกิจกรรมการทำบุญต้อนรับปีใหม่อย่างปลอดภัยแบบไร้โรคค่ะ
ต่อกันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะพาไปที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะก็ได้นำข้าราชการประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน200รูปเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะทั้งนี้นะคะทางเทศบาลเมืองจันทบุรีได้แบ่งพระออกรับบิณฑบาตออกเป็น8สายด้วยกันกระจายทั่วถึงทุกพื้นที่ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุและสามเณรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทยพร้อมกันนี้ค่ะก็ได้อวยพรปีใหม่ให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะโดยภายในงานนะคะก็มีอาสาสมัครสาธารณสุขนี่ตั้งจุดคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าร่วมงานในครั้งนี้เลยด้วยนะคะเพื่อเป็นการเฝ้าระวังโควิด -19 ค่ะ
พาไปลพบุรีกันบ้างค่ะ โดยที่บริเวณลานอเนกประสงค์ชุมชนสำนักสงฆ์ถ้ำสะบัว จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ชาวบ้านในชุมชนกว่า 100 หลังคาเรือนค่ะ ร่วมกับฝ่ายปกครองก็ได้ร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระประกอบอาหารข้าวหวานมาถวายพระสงฆ์ด้วย เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ จากนั้นก็ได้มีการมอบข้าวสารจำนวน 200 ถุงให้กับผู้ที่มาร่วมงานค่ะ ทั้งยังมีการเลี้ยงหมูกระทะจำนวน 40 ชุดด้วยกันให้กับชาวบ้านในชุมชนนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะทำให้ไม่สามารถออกไปทำงานหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวได้ตามปกติ เนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ก็ส่งผลให้ได้รับผลกระทบกันเป็นอย่างมากค่ะ
ปิดท้ายกันด้วยจังหวัดตราดนะคะ ชาวจังหวัดตราดเองค่ะ ก็มีการพาญาติแล้วก็บุตรหลานไปสักการะตามสถานที่สำคัญในจังหวัดต่างๆเลยค่ะ โดยที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดก็มีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนำเครื่องเซ่นไหว้ไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะสำหรับสิ่งของที่นำไปไหว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมไก่ต้ม เป็ดต้ม และผลไม้ต่างๆ โดยแต่ละคนก็ต่างมีจิตศรัทธาค่ะ ที่จะนำสิ่งของไปไหว้ยังศาลเจ้าพ่อหลักเมือง อันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวตราดด้วย แล้วก็มีการขอพรนะคะ ให้ประกอบกิจการรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในครอบครัวค่ะ